สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนในรายวิชานะครับงานวัดละเอียดในหน่วยที่แปดนะครับก็คือเรื่องของนาฬิกาวัดและคอมพาเรเตอร์นะครับ ซึ่งนะครับในหน่วยนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในสองตัวนี้ก็คือนาฬิกาวัดและคอมพาเรเตอร์นะครับ มาดูว่าหน้าตามัน มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็มาเรียนรู้หลักการทำงานของสองตัวนี้กัน รวมถึงการใช้งานร่วมกัน นะครับยังไงนะครับ เราก็มาเริ่มกันจากนะครับตัวนาฬิกาวัดก่อนนะครับนาฬิกาวัดเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ วัดละเอียดนะครับ ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับในงานอุตสาหกรรม นะครับรวมทั้งการเรียนการสอนในแผนกช่างกลของเราด้วยนะครับก็จำเป็นต้องใช้งานเหมือนกัน นะครับหลักการทำงานของมันเนี่ยนะครับมันจะ ทำงานโดยการเคลื่อนที่เป็นแนวเส้นตรงนะครับตัวแกนนี้จะขยับเป็นแนวเส้นตรงนะครับ และก็จะเปลี่ยนการทำงานให้เกิดเป็น ในแนวเส้นรอบวง นะครับเมื่อเส้นตรงนี้ขยับนะครับแกนขยับเป็นแนวเส้นตรงนะครับ เข็มนาฬิกาก็จะขยับเป็น ลักษณะของวงรอบวงนะครับ ทีนี้นะครับโดยข้างในนี้ก็จะมีเฟืองสะพาน นะครับแล้วก็เฟืองตามนะครับซึ่งทำงานคู่กันด้านในนี้นะครับตัวอย่างงานที่ใช้ในการวัดของนาฬิกาวัดนี้นะครับก็คือการตรวจสอบชิ้นงาน นะครับ ความเที่ยงตรงของชิ้นงานนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับตรวจสอบความเที่ยงตรงของชิ้นงานนี่เป็นหลักเลยนะฮะ และก็การวัด ความหนาของชิ้นงานนะครับไม่ใช่วัดว่าขนาดความหนา เท่าไหร่นะนะครับแต่ว่าวัดว่าความหนาของชิ้นงานเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะครับมันตรงกันหรือเปล่ามันเท่ากันหรือเปล่า นะครับและก็ตรวจสอบความเรียบของผิวงาน อีกอย่างหนึ่งก็คือความเรียบนะฮะความเรียบเรามองด้วยตาเปล่ามาเราไม่สามารถ อาจจะดูไม่ชัดเจนหรือดูแยกไม่แยกแยะไม่ออกด้วยซ้ำว่า ชิ้นงานผิวงานของเราเนี่ยมีความเรียบเท่ากันหรือเปล่านะครับตัวนี้นาฬิกาวัดตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของ ตัวนาฬิกาวัดกันนะครับส่วนประกอบนะครับก็จะมีหลักๆเลยนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่เจ็ด ตัวนะครับเจ็ดส่วนด้วยกันนะครับ ครูขยายให้ดูอีกนิดนึงนะครับ อ่า นะครับ ขยายให้ดูนะฮะขยายได้แค่นี้ <laughs> นะครับ ส่วนประกอบนะครับก็จะมีหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือตัวหัววัดนะครับหัววัดตัวนี้จะใช้เป็นตัวที่สัมผัสกับผิวงานสัมผัสกับผิวชิ้นงานของเรานะครับส่วนตัวที่สองนะครับก็คือแกนเลื่อนนะครับแกนตัวนี้นะครับจะเป็นแกนสำหรับยึดนะครับหัววัดและก็เป็นแกนสำหรับเลื่อน เคลื่อนที่เข้าออกนะครับเคลื่อนที่เข้าออกของแกนนะครับ หมายเลขสามนะครับหมายเลขสามก็คือ ก้านยึดอุปกรณ์นะมันจะมีตัวยึดอุปกรณ์ตัวนี้นะครับการยึดเพื่อที่จะ ใช้ก้านยึดเนี่ยไปประกอบกับขาตั้ง นะครับไปประกอบขาตั้ง นะครับเพื่อใช้ในการตรวจสอบชิ้นงานนะครับและก็หมายเลขสี่นะครับเข็มยาวนะครับเข็มยาวเนี่ยนะครับชี้นะครับตำแหน่งการวัดที่สเกลละเอียดอ่าตัวนี้คือสเกลละเอียดนะครับเป็นชี้ว่า เราวัดได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ และก็ถัดมานะครับหมายเลขห้าก็คือเข็มสั้นนะครับหรือเข็มวัดรอบนะครับ เข็มวัด รอบเนี่ยเข็มสั้นเนี่ยนะครับใช้วัดจำนวนรอบ ของเข็มใหญ่ เข็มยาวนะครับเข็มยาวนะครับใช้วัดจำนวนรอบของเข็มยาวนะครับ อ่านะครับถ้าเข็มสั้นเนี่ยชี้ไปที่เลขหนึ่งแสดงว่า ตัวเข็มยาวนี่ก็หมุนไปหนึ่งรอบ หนึ่งรอบก็คือหนึ่งมิลนะครับสำหรับ ตัวนาฬิกาวัดที่มี หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ อันที่ถัดอันถัดมานะครับหมายเลขหกนะครับหมายเลขหกนี่ก็คือ ตัวแผ่นสเกลนี่ตัวนี้ครับแผ่นสเกล ซึ่งตัวแผ่นสเกลนี้ก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยช่องเท่าๆกันนะครับแบ่งหนึ่งร้อยช่องนะนะครับเท่าๆกันเลยนะครับ ก็ เมื่อเข็มยาวหมุนไปหนึ่งรอบเข็มยาวเนี่ยนะครับนะครับตาสังเกตตรงนี้จะมีเลขศูนย์อยู่หมุนไปหนึ่งรอบตรงนี้ก็คือหนึ่งมิลลิเมตรนะครับในตัว นาฬิกาวัดที่มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ และก็หมายเลขเจ็ดครับสุดท้ายแล้วนะครับก็คือกรอบนอกนะครับกรอบนอกนี่จะประกอบไปด้วยสเกลละเอียดนะครับสามารถปรับให้ ออยู่จุดขีดศูนย์ของแผ่นสเกลนะครับสามารถปรับได้หมดเลยนะครับสเกลตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับให้ขีดศูนย์ตรงนี้นะครับสเกลด้านในนี้สามารถเลื่อนให้ตรงกับตัวเข็มเนี่ย ให้เป็นศูนย์ นะครับให้เป็นศูนย์นะครับทีนี้นะครับนี่คือส่วนประกอบของตัวนาฬิกาวัดนะครับ ทีนี้เรามาดูการอ่านค่าบ้างนะครับการอ่านค่า การอ่านค่าอย่างที่ครูบอกนะครับนาฬิกาวัดนะครับ มันจะมีหน่วยหรือค่าที่ใช้ในการวัดอยู่นะครับ หลักๆแล้วนะครับก็จะมีอยู่สองตัวนะครับก็คืออ่านค่าเป็น นิ้วนะครับ และก็อ่านค่าเป็นมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือการเลือกใช้หน่วยที่เราใช้อยู่นะครับ มาดูตัวแรกนะครับในตัวอย่างนะครับในตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างตัวนี้นะครับก็คือการอ่านค่านาฬิกาวัดนะครับ นาฬิกาวัดตัวนี้นะครับ ค่าเป็นนิ้วก็คือเขาจะแบ่งออกเป็นหนึ่งส่วน หนึ่งพัน นิ้วนะครับหนึ่งส่วน หนึ่งพัน นิ้วนะครับ เข็มวัดรอบอ่านค่าได้ศูนย์ก็คือเข็มยาวยังไม่หมุนได้หนึ่งรอบ ก็ต้องอ่านค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นิ้วนะครับ และก็เข็มวัดละเอียดนะครับ ก็คือช่องหนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีช่องเล็กๆอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะฮะนะครับ ช่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่องหนึ่งเห็นไหมมันจะมีช่องเล็กๆอยู่นะครับ ช่องเนี้ยนะครับ จะมีค่าความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วเราก็อ่านค่าเข็มที่ชี้ว่าอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ เราก็อ่านค่าที่ตำแหน่งนั้น อย่างเช่นในตัวอย่างตัวนี้เห็นไหมฮะนะครับ ค่าที่อ่านได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หก นิ้วเห็นไหมครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หก นิ้ว ซึ่งนะครับตัวนาฬิกาวัดเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าบวกและค่าลบนะมีค่าบวกและค่าลบนะครับ เวลามันหมุนไปทางค่าบวก หรือหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยค่าจะเป็นบวกนะครับ ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ค่ามันจะเป็นลบนะครับ ค่ามันจะเป็นลบอ่านะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ซึ่งในหน่วยเป็นมิลลิเมตรเนี่ยนะครับ ในหน่วยเป็นมิลลิเมตรเนี่ยนะครับ การอ่านค่าก็เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ในหน่วยที่เป็นมิลลิเมตรเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งร้อยซึ่งช่องเล็กๆของหนึ่งขีดเนี่ยของนาฬิกาวัดที่หน่วยเป็นมิลลิเมตรนี่นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ฉะนั้นนะครับมันจะแบ่งออกของตัวในนาฬิกาวัดที่มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนนะครับ ในตัวของเข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งร้อยส่วน ในหนึ่งขีดก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ฉะนั้นเวลาเราอ่านค่าเราก็อ่านค่าเข็มชี้ไปที่ตำแหน่งไหน เราก็อ่านค่านะครับ เสร็จแล้วเราต้องดูว่ามันหมุนมาในทิศทางไหน ทิศทางบวกก็คือไปตามเข็มค่าก็จะเป็นบวก หมุนนะครับ ไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาค่าก็จะเป็นลบนะครับ นี่คือการอ่านค่าของตัวนาฬิกาวัดนะครับ นาฬิกาวัดเป็นอ่านค่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนนะครับวิธีการใช้งาน นาฬิกาวัดนะครับนี่นะฮะ นี่คือวิธีการใช้งานนะครับนี่คือเครื่องกลึงนะครับนี่คือชิ้นงานของเรานะครับเราจะใช้ตัวนาฬิกาวัดนะครับมาแตะที่ตัว ขอบของผิวงาน นะครับแตะที่ผิวของชิ้นงาน นะครับนี่นะครับเราจะแตะที่ผิวของชิ้นงานตรงนี้ นะครับเมื่อแตะที่ผิวของชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องตั้งค่า ตัวเข็มนาฬิกาของเราเนี่ย นะครับให้ตรงเท่ากับศูนย์ นะครับเราต้องแตะเลยนะครับ แตะให้เข็มนาฬิกาเนี่ยนะครับ ขยับหรือหมุนเลย นะครับแล้วเราก็ปรับตั้งตัวสเกลของมันเนี่ยให้ได้ตรงเข็มนาฬิกาเท่ากับศูนย์ เท่ากับหมายเลขศูนย์ แล้วเราก็หมุนตัวหัวเครื่องนะครับหมุนตัวหัวเครื่องของเราเนี่ยหมุนชิ้นงานของเราไป นะครับว่านะครับมันมีความเที่ยงตรงกันไหม นะครับมันมีค่าลบหรือค่าบวกนะครับตรงไหนที่มันมี นะครับความไม่เที่ยงตรงไม่ตรงกันอยู่นะครับมันก็จะแสดงให้เห็นจากตัวของนาฬิกาตัววัดตรงนี้ นะครับ การข้อควรระวังในการจัดเก็บบำรุงรักษานาฬิกาวัดเนี่ยนะครับ เครื่องมือวัดทั่วไปเลยนะครับเครื่องมือวัดทั่วไปเลยนะครับ ออย่างแรกเลยนะครับ คือจะต้องแยกออกจาก วัสดุอุปกรณ์อื่นนะครับห้ามไปรวมอยู่กับประแจห้ามไปรวมอยู่กับค้อน นะครับอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับนะครับต้องให้วางอยู่วัสดุที่มีความอ่อนนุ่มนะครับเพราะเครื่องมือวัดถ้ามันโดนกระแทกแล้วนะครับอัตราความคลาดเคลื่อน ของการวัดมันจะผิดพลาดนะครับ ห้ามให้โดนกระแทกเด็ดขาดหรือตก นะครับหรือตกกับพื้นห้ามหลุดมือนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเพราะมันจะเกิดความเสียหายในกลไกข้างในของมันนะครับเวลาเราใช้งานมันก็จะเป็นไงฮะผิดพลาด นะครับผิดพลาดนะครับ คลาดเคลื่อนนะครับ ส่วนหลังจากทำใช้งานเสร็จแล้วนะครับเราก็เก็บทำความสะอาดนะครับมันจะมีกล่อง ไว้สำหรับใส่เครื่องมือวัดโดยเฉพาะ นะครับทำความสะอาดเช็ดนะครับ เช็ดโดยผ้าสะอาดนะครับ นะครับไม่ให้มีคราบน้ำมันนะครับ นาฬิกาวัดนะครับไม่จำเป็นต้องโชโลมน้ำมันนะครับไม่ต้องชุบน้ำมันนะครับอันนี้ก็คือการ เก็บนะครับการเก็บของตัวนาฬิกาวัดนะครับมาดูตัวถัดไปนะครับตัวถัดไป อ่าตัวถัดไปก็คือตัว comparator นะครับ comparator เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือวัดที่ใช้ในการตรวจสอบเปรียบอ่าหรือ เปรียบเทียบขนาดของชิ้นงานนะครับตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไป นะครับตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปเนี่ย comparator เนี่ยผลิตจากเหล็กหล่อนะครับ นะครับและหินแกรนิตนะตัวนี้นะนะครับหินแกรนิตนะครับมีขนาดกว้างคูณยาวไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยหกสิบ คูณสองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับหมายถึงตัวนี้นะตัวฐานมันเนี่ยนะครับ และระยะความสูงไม่น้อยกว่าสองร้อยมิลลิเมตร นะครับสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ คือตัว comparator นะครับส่วนประกอบของมันเนี่ยนะครับก็มีอยู่สามส่วนหลักๆนะครับก็คือหนึ่งก็คือฐาน นะครับสองก็คือเสา นะครับ สามนะครับ ก็คือชุดปรับเลื่อนขึ้นลง นะครับชุดปรับเลื่อนขึ้นลงนะครับตัวนี้คือ comparator นะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับเราใช้งานเนี่ยนะครับเราจะใช้ ร่วมกันกับตัวนาฬิกาวัด นะครับตัวนาฬิกาวัดนี่คือตัวนาฬิกาวัดซึ่งก็จะมีชุดที่จะมาจับยึดกับตัว comparator ตัวนี้ นะครับตัว comparator ตัวนี้นะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ฐาน มันเป็นแม่เหล็ก นะครับมันเป็นแม่เหล็กและก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ นะครับเปิด ปิดแม่เหล็กให้นะครับยึดกับ ฐานของเครื่องจักร นะครับฐานของเครื่องจักรเพื่อให้มันแน่น นะครับเพื่อให้มันแน่น นะครับดังรูปก่อนหน้านี้นะครับดังรูปก่อนหน้านี้เดี๋ยวครูกลับไปให้ดูนะครับ อ่ารูปนี้นะครับตัว comparator จะอยู่ตรงนี้นะครับและก็จะมีสวิตช์เปิดปิดแม่เหล็กก็จะยึดติดกับฐานของเครื่องกลึง นะครับไม่สามารถที่จะขยับไปไหนได้นะครับฉะนั้นเวลาวัดมันก็จะมีความเที่ยงตรงขึ้น นะครับนี่คือการทำงานร่วมกันของสองตัวนี้ระหว่างตัว นาฬิกาวัดและก็ตัว comparator นะครับเดี๋ยวนะครับยังไงนะครับเมื่อเราเข้ามาปฏิบัติงานใน ในวิทยาลัยนะครับเราก็จะได้ใช้นะครับฝึกทดลองใช้งานกัน โดยทั่วไปแล้วนะครับตัวนาฬิกาวัดและ ตัว comparator เนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถจะไม่นิยมไปวัดขนาดของชิ้นงานนะครับจะไว้ใช้สำหรับตรวจสอบชิ้นงาน ตรวจสอบความเที่ยงตรงของชิ้นงาน ตรวจสอบชิ้นงานว่าได้ระนาบเดียวกันไหม ตรวจสอบผิวงาน นะครับอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือหน้าที่หลักๆของ ตัวนาฬิกาวัดและ comparator นะครับยังไงนะครับก็เมื่อเข้ามาเรียนเราก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมและฝึกการใช้งาน ของนาฬิกาวัดและ comparator กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ